ครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องวิทย์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Attack on Titan กันนะครับผมเย่ ก็ จะมาสอนวิธีเล่นก่อนเนาะ กดไปที่อันที่สองนะครับ ครับ นี่ครับ พอกดอันที่สองมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ให้กดตรงนี้ ปึ๊บ อันที่สองจะเป็นไททันธรรมดาอันที่สามจะเป็นไททันมหึมาเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเค ไททัน เกมไททันนี้มันต้องใช้ step นะครับ ไม่ต้องใช้ความเร็ว อาจจะเป็นใช้ทุกอย่างนะครับผม โอเค ถ้าเราจะใช้เครื่องยนต์สามมิติครับ ตรงนี้เป็นปรับนะครับ แป๊บนึงครับ ตรงนี้ครับเป็นการปรับปึ๊บ กดปึ๊บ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 เนี่ยนะครับ นี่จะเป็นมุมกว้าง มุมกว้างครับ นี่ มุมสำหรับฆ่าไททันนะครับ ก็ นี่มุมตรงเนาะ กระโดดก็กดตรงนี้เลยนะครับ แบบ นี่ครับปึ๊บกดกระโดด ถ้ากดสองครั้ง double click ก็จะเป็นการพุ่งครับ นี่ นี่ครับนี่คือไททันเอ้ยไททันอย่าเพิ่งมายุ่ง นี่ครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มดาบนะครับ ถ้าตรงนี้กดค้างมันก็จะเป็นการ นี่นะครับ เป็นการย้อนเป็นการหยุดเวลานะครับ slow ครับ เป็นการ slow motion เนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยครับ oh what the fuck อันนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนดาบ ส่วนการเติมแก๊สนะครับ โอเคเราไปจุดเริ่มต้นกันเลย เนี่ยครับทุกคนหาจุดที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะเติมให้เราอัตโนมัตินะครับ จะฆ่าไททันให้ดู ฆ่ายากเลยนะครับแบบนี้เนี่ยครับ แล้วก็หยุดเวลาเนาะ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ปับปัง ว่า นี่นะครับ ก็ถือว่าฆ่ายากพอสมควรเลยเฟิบ ฟ้า ปังมันจะไม่ให้นี่เหมือนแมปนั้นนะครับที่ผมเคยเล่นไป มันจะยากกว่าเยอะเลยนะ ฆ่าไททันเด็ก ไอ้ตูด แบบนี้ก็มีแค่รีไวตัวเดียวนะครับเนี่ยครับรีไว แต่ก็สนุกดีนะครับพอลองเล่นไป ถึงแม้มันจะไม่มีเอเลนก็เถอะ คำเตือนคลิปนี้อาจมีสปอยนะครับ หัวหน้ารีไวตอนแรกๆเขาจะยังไม่มา ใจนะครับ โอเคนะครับเราก็จะมารีวิวเลยนะครับผมเราไปดูลิงก์กันเลยว่าจะได้ไหน เข้าไปใน พี่ซิกเกอร์ทีวีนะครับแล้วก็ไปหาเอง นะครับผมบอกเฉยๆนะครับว่าโหลดจากที่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ครับ ติดลิขสิทธิ์พี่ซิกเกอร์ทีวีเนาะ ตอนนั้นผมก็อาจจะเคยไม่รู้ครับ พี่ซิกเกอร์ทีวีเขาอาจจะไม่พอใจ ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าก็กันไว้ก่อนเนาะกันไว้ดีกว่าแก้ หมดโควิดนะครับ กูควรจะฉีดวัคซีนไหมผมว่าฉีด กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม กันไว้ดีกว่า คำเตือนคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ใช่สิ ฉันเนี่ยมันไม่มีคนติดตามสินะ ฟันตูดโอเคฉันตายแอะฆ่าฉันสิ แต่ท่านนางโง่ คือ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจคลิปหน้าให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย